มาดูวิธีกด tax บวก tax ลบกันค่ะว่าบนเครื่องคิดเลขเนี่ยไอ้เจ้า2ปุ่มเนี้ยมันมีไว้ทำอะไรหลายๆคนเคยดูคลิปแล้วเนาะแต่วันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาทวนกันอีกรอบค่ะก่อนอื่นค่ะก่อนที่เราจะเซต tax บวก tax ลบนะเรามารู้กันก่อนว่าไอ้ตัว VAT ในประเทศไทยค่ะตอนนี้มันอยู่ที่ 7% เนาะดังนั้นก่อนที่เราจะกด tax บวก tax ลบได้เนี่ยเราต้องตั้งค่ามันก่อนค่ะวิธีการตั้งค่าค่ะเราก็กด AC ค่ะกดรัวๆไว้เลยนะคะหลังจากนั้นค่ะมันจะมีปุ่มเซตอยู่อะค่ะทีเนี้ยแต่ละเครื่องคิดเลขเนาะมันไม่เหมือนกันเครื่องคิดเลขเครื่องไหนอยู่ตรงไหนก็ให้กดปุ่มนั้นค้างไว้ค่ะแต่ก่อนอื่นเนาะกด AC ก่อนแล้วก็มากดเซตค้างไว้ค่ะกดค้างไว้เรื่อยๆจนมันจะขึ้นปุ่มเซตแบบนี้เนาะแล้วก็ให้เรามากดที่ Tax Rate ค่ะ ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงปุ่มนี้เนาะดังนั้นกดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ มันขึ้นมาแล้วแปลว่าตอนนี้เครื่องคิดเลขเราเนี่ยกดตั้งค่า Tax Rate ไว้ที่ 5% ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยตัว VAT เนาะที่เราจะใช้อะค่ะของประเทศไทยอยู่ที่ 7% ดังนั้นเราก็ต้องกดเลข 7 ค่ะ หลังจากนั้นค่ะให้กดปุ่มเซตค่ะ ทีเนี้ยค่ะตัว Tax Rate ของเราอะค่ะมันจะเป็น 7% แล้วทีนี้วิธีการในการใช้อะค่ะเดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างให้ฟังเนาะสมมุติตัวอย่างนี้ค่ะราคาสินค้าเป็นยอด550ค่ะแล้วมันบอกว่ามันเป็นยอดที่รวม VAT และถ้าเกิดเราต้องการหายอดก่อน VAT ค่ะวิธีการง่ายๆค่ะสมมุติว่าถ้าธรรมดาเลยนะก็คือการเอา550หารด้วย 1.07 มันก็จะเป็นราคาก่อน VAT นั่นเองก็คือการเอา550หาร 1.07 เนาะ ออกมาเป็น 514.02 อันเนี้ยมันกดง่ายค่ะเพราะว่ามันเป็นตัวเลขชุดเดียวเนาะแต่ถ้าเกิดเราไปเจอหลายๆราคาแล้วเราอยากต้องการถอด VAT ของสินค้าแต่ละรายการเนี่ยมานั่งกดหาร 1.07 มันเสียเวลาค่ะดังนั้นวิธีการง่ายๆค่ะก็คือการเอาใช้เครื่องคิดเลขเนี่ยแหละค่ะก็คือเราก็กด550ถ้าเกิดเป็น tax ลบอะค่ะก็คือการถอด VAT ออกนั่นเองเดี๋ยวลองดูเนาะว่ามันจะออกมาเป็น 514.02 หรือเปล่าพอเรากด tax ลบค่ะ เห็นไหมคะมันออกเป็น 514.02 เท่ากับที่เราคำนวณด้วยการหาร 1.07 เลยทีนี้กลับกันค่ะตัว tax บวกเนี่ยก็คือเราอยากรู้ว่าราคาเนี่ยพอมันรวม VAT แล้วเท่าไหร่ทีนี้ค่ะที่เราหาไว้เนาะ 514.02 เป็นราคาก่อน VAT ดังนั้นหากจะให้รวม VAT เนี่ยก็คือการเอา 514.02 คูณ 1.07 เนาะมันก็ต้องออกมาเป็นยอด 550 ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองใช้เครื่องคิดเลขค่ะเราเอา 514.02 แล้วก็กด tax บวกค่ะเห็นไหมคะยอดมันออกมาที่550 บาทค่ะดังนั้นเนี่ย ไอ้เจ้า tax บวก tax ลบเนี่ยมันเหมาะสำหรับการคำนวณยอดสินค้ามี VAT ไม่มี VAT ต้องการบวก VAT เพิ่มหรือต้องการถอด VAT ออกนั่นเองค่ะใครสงสัยหรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็ทักมาได้เลยนะคะ